ด้วยการแบบว่าตัวชาเซนหรือว่าตัวการ blend ชาเขียวลงไปนะฮะ ยังไม่พอฮะ นี่เขาจะ shake ให้ได้ดูแล้ว นิดนึงนะฮะ อ่าฮะ นี่ โอ้โห มีการชั่งตวงวัด เป็นยังไงนะฮะ เท่ไหมฮะ ถ้าใครคิดว่าทั้งสองคนเท่มากๆ เสียงมา โอ้โห โอ้โห นะฮะ โอเค เดี๋ยวปิดให้เรียบร้อยก่อน <laughs> เดี๋ยวปิดความรู้สึกตอนนี้คุณรู้สึกอย่างไรบ้างฮะ
คือเมื่อกี้เกือบจะเช็คแบบไม่ปิดฝาละ กระจายอะ
เดี๋ยว splash เกินนะฮะ โอเค เอาละกดไว้ เรามาดูลีลากันบ้างดีกว่าว่าลีลาของเขาจะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ ถ้าพร้อมแล้ว Mix let's go ไปฮะอาฮะอาฮะ นี่อาฮะอาฮะอาฮะวินี่นี่นี่โอ้โห